โลอยู่ดอกหรือบ่ฮอดดอก มันเบิ่งขึ้นมาเบิ่งเทิงคือน้อยแท้
โอ้ย
บ่ฮอดเลิกจ้ะ
ฮอดอยู่ดอก
นี่ครับ
เอาก็ได้
ปลากบบ่ฮือ
เดี๋ยว
คือเต้นสักขยงขยาง
บ่เห็นเลย
เอาไม่
อีบ้าแล้วเนาะไอ้ดำ
ฮะ
บ่เห็นบ้าหันแล้วได้กบ
โอ้ย ไปแล้ว
สวัสดีครับ ตาต๋องครับผม เดี๋ยวมื้อนี้ผมพาพี่น้องเฮามาตึกแหนะครับ มาหว่านแหครับ คนทางพุ้นก็อีกกลุ่มหนึ่งนะครับ คนละหมู่บ้านเลยครับ อันนั้นเพิ่นทางบ้านใดเนาะ บ้านดอนแดง บ้านอีหยังพุ้น อันนี้กลุ่มบ้านผมครับ มาปะทะกันพอดี
ครับ ลัก ลัก
ครับ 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 ขอไลฟ์สดจักหน่อย ขอบคุณครับ รอชมผลงานเลยครับเด้อ
โอ้ ข้าผงแหอยู่ ผมก่อนถึงย่างไปใส่ถุงเลย
มันหว่านส่งไปบ่ได้ แหหนักโพด
ปลาหยัง ปลาแก้มไม่บ่อน
ใส่ปลาดุกเบิ่งกันนะเฮ้ย
โอ้ย ปลาข่อยก็ไฟไปหั่นเลยพี่โกว่านนี่ ข้ามไปข่อยขึ้น
โอ้ย เพื่อลงฮอดเหลืออยู่หน่อยเดียว
โอ้ย บ่อนอยู่ช่วงเขา
มันเฮ็ดจังได๋มันจังสิถึงเนาะ มันบ่ถึงนะ
ย่างลงมาอีกจักหน่อย
โอ้ ปลาดุก ปลาหนึ่งโก
ปลายังหั่น
โอ้ย ปลาหยังกะไซ ปลานั่นล่ะ
โอ้
อยู่ทางนั้นอยู่
โอ้
ปลาหยังกะไซนู่น
บ่เป็นตาถึง บ่เป็นตาถึง
แหจังได๋มาการแท้เอา
ฮะ
การ
ทำทาน ทำทาน
บ่ ดิ้นมาการบ่
เอา
คือบ่ใส่สัตว์
โอ้ย ปลา
โอ้ย หมานแต่ว่าทำทานอยู่วะ จับอยู่บ่อนเลยโลด ตาย
โอ้ ในเราคำที่ปลามาพี่เด้ ถึงอยู่ดอก ถึง ถึง
ปลาข่อน้อยมันยันน้ำตื้น ปูนตู้
ไปเบิ่งแล้ว บ่อนทางเพิ่น
ข่อน้อย ข่อน้อย มันยันน้ำตื้น มันขึ้นไปน้ำตื้นๆ เนาะ
ขึ้นแฮงขันน้อยก็ยามันใส่โลด
โอ้ย น้ำ
มันจนสิขึ้นไปท่วมปกติ
มันเลิกกว่านี้บ่ทันบาดนี้เลิกไปเรื่อยแท้
มันเลิกได้อยู่หั่น
โอ้ย
จะขึ้น ปลาข่อน้อยมันตื่นคน
มันอยากออกไปพูนตาต๋อง
เออ วึ่นบ่แฮง
วึ่นก็ใส่โลดเลย
บ่ได้บอกหยังกันเพิ่นมักกันยังว่า
โอ้ เหลื่อมตานี่บ่เห็น
เอาก็ได้
ปลากบบ่ฮือ
เดี๋ยว
คือเต้นสักขยงขยาง
บ่เห็นเลย
เอาไม่
อีบ้าแล้วเนาะไอ้ดำ
ฮะ
บ่เห็นบ้าหันแล้วได้กบ
ไปขี่แล้วตัวนั้น
โอ้ย ไปแล้วๆ
โอ้ย ปลาตัวบ่ได้น้อย
ของกูก็บ่น้อยได้หยัง
คักอันนี้
กายพุดเลยเฉย
กาย
บ่อยู่เลยบ่
มันไปจวดแต่เฮ็ดแหมันแล้ว
ไปจวด
กายเลย
กายเลยตัว อันนี้มันก็โอ้ย ถึงละปานนี้เหยียบหา
คนรถบาด <laughs> เดี๋ยวมาตีแห
ปลาบ่
กบ ขยงขยาง โอ้ย วิกตีนมันก่อน
ที่หลายเด้ มาหาปลาบ่ครับ มันแหมัน
เอา สิเป็นบ้าก็เป็นมื้อนี้แล้ววะ
ได้แล้วบ่แหนั่น
เอ้ย ยายเป็นบ้า
ได้ปลาแล้วบ่
บ่ บ่ทน
บัดเมือเฮาจังสิให้
ข้อยอยากบ้าฮอด 10 เทื่อพุ้นละมื้อนี้
บ่ เอามาใส่ของเฮา เฮาบ่อยากเป็นบ้า บัดเมือสิให้ดอก เฮาบ่เอาดอก
เอาตัวใหญ่บ่เห็นแล้วว่ะ
เสียดายเด้อครับ ประมาทโพดเว้ย มันผสมใส่หั่นนะ มันแม่นปลาบ่อันที่บ่
ออกเลย ออกเลยบ่
โอ้ย ก็เลยแหละเนาะ
ออกเลยเนาะ
มันไฟออก
มันทกแหเบิ่งว่าไฟยุบยุบยุบ
มันแค่แล่นเนาะ
ไฟอื้อล่วงเลย
ละ อันนี้ก็ได้ กบตัวนี้ก็จะว่าออกกับบ่จักกับดอก
ล่วงบ่ของเจ้าก็ได้
ล่วงเลย
ตัวใหญ่เด้
มันติดกินมันแล้วเด้ มันไฟจั่วโลด
ตัวมันตำแหคนนี้
ปลาก็รุ่นที่ 5 ขีดพุ้นละปลา ถ้ามันบ่อนออกวะ
เออ
ปลายังแห้งยังอันนั้น
ปลายังแห้ง
ก็
ถ้าบ่อนก็ว่ามัน 4-5 ขีด
ทั่วฟ้านี่ก็มีกูก็ได้
ไม่ติดแห
เหยียบดินให้แค่แล่นอยู่
บ่อนใส่ก็ต้องพาที่นั่ง
มันบ่เป็นตมหั่นนะ
มาแล้วที่ดินแค่แล่นอยู่
ดินแค่แล่นอยู่
แค่แล่นอยู่นี่
จวดโลด
ใส่ถึกเลยก็ โอ้
บ่อนแล้ว
ข้าวมา เหยียบบ่คัก หาปลาบ่คัก
โอ้ย ก็เบิดแต่คัก
จังซี่ล่ะครับ มันบ่ได้ตึกโนดดนแล้วมันเป็นจังซี่ล่ะ
ลืมวิชาห้วย
เออ
เจอแล้วตัวน่ะว่าแต่มันออก
โอ้
พอแล้วตา
พุดเอาปลาขาว
คนได้ประมาณปลา แหมันอยู่
เนี่ยเป็นน้ำเหียตีคนมาเนี่ยยายโน่แม่
คันกระดูกเมียนเอาเนี่ยนะ
เออ เบิ่งกันเด้อ ตียามๆ เบิ่งกบกัน คือมือเป็นน้อยๆ
มันมาหม่องแก่นจวดลงไปเหยียบ จวดแห้งดีเด้ ปลาทางขอนไม้เหยียบเสือ
สิมาตายให้กระดูกเขานี่ล่ะ
เอาปลาไว้ว่ามันกินกระดูก
มันวนเวียนอยู่นำกระดูก
เอาเด้อ ไอ้ที่มาห้าว
เออ อย่าเฮ็ด อย่าลอกเลียนแบบเขาได้
มันมีปลาเสื่อมอยู่เด้ แต่ว่าน้ำมัน
จิกตีนเอาก็เด้อ ย่านกบออก
ปลากุลามมีดิ ปลากุลามสี่ตัวเลย โอ้ย
สี่ตัวกันละไปจะได้
โอ้ย เสียดายปลาข่อใหญ่เลย
ปีนบ่
ปลาคนบ้าน
มันล่วง แต่เหยียบแหบ่ทันแล้วพุ้น ไฟอื้อโลด
จังใดมันก็สิบ่คือวังไห้ดอกเว้ย จังใดมันก็
มันล่วงไปเลยเลย เหยียบแหบ่ทันแล้ว ไฟปานสัตว์ก่อนใหม่
เอ้า มันหยอกมาหลายเทื่อแล้ว มันสิปีมานี่ล่ะเขา
บ่มี คันมีอยู่มันตายแล้ว
เป็นของเขาดอก
ได้น้อยๆ อยู่
ไปยามๆ เบิ่งกบใหญ่อีกเบิ่งก่อน
โอ้ จนบ่กล้าต้องเนาะ มันยังแฮงอยู่
ตอนนี้เพิ่นไอ้ดำเอ้ย
ไอ้ดำก็บ่ตีนส่วนๆ หาซอยเพิ่นแน่
ได้แน่ ยังบ่เว้า
แหตัวใดคือบ่ซ้อน แหตัวโนดนะบ่
บ่ แหใหญ่เบิดดูนี่
เออ
โอ้ย แห 5 เซนซ้อน
ถ้าแหโนดน่ะจะเอามาแถวนี้
ได้ซ้อนได้บ่
มันได้ซ้อน
เอามี เอาปลาไปลงไปหาไอ้ดำ เพราะหว่านอยู่
เอาแล้ว บ่หว่าน บ่หว่านมื้อน่ะ โอ้ย สะกอดจอมไว้ซะ
มองเก่า มองเก่า
ปลาดุกอันนี้
โอ้ ตาดีเนาะ อยู่ไกลเพิ่นก็ยังเห็นอยู่
โอ้ ถ้ามันบ่ลมมันเห็นทั่วนะครับ
ตาแจ้งตาใส
ก็มองเก่าหั่นแหละนี่
โอ้ย กบ กบใหญ่
เพิ่นเป็นยัง
อันละบ่
อันละกบใหญ่อีหลี
โอ้
สั่งเด้
ปลาข่อใหญ่เด้
สั่งเว้าเด้
แลกกะปูข่อยบ่
เออ
แลกกะปูข่อยบ่ ข่อยก็ได้กะปูใหญ่ได้สามตัวเด้
ปลาข่อใหญ่เลย
ตัวออกแหอันเท่านี้ล่ะ ตาตองได้ล่ะ
โอ้ย มันหว่าน
พันขึ้นบ่แห้ง
โอ้ย พันขึ้น มันหว่านก่อนข่อย
พันขึ้นเลย
กบใหญ่
เออ บ่ได้ตัวน้อยเด้
เอาใส่ เอาใส่ เอาแม่ กล้องน่ะ ขึ้นมาไวๆ
มันอยากออกกล้องเฮ้ย
ออกกล้อง
เดี๋ยวออกกล้องของเขาบ่ได้ออก
ม้วนเอาหลายๆ ม้วนบ่ โอ้ย
ไปซูนเบิ่งละ ห้วย บ่แม่นปลาข่อน้อยตัวที่ว่า สามรอบ
ฮอดโลอยู่บ่โก
เขาไม่ได้ซูนนะ
น่าจะ
บ่แม่น ของเขามันกาย
คันบ่ว่ากลัว
โอ้ โลปลาย
มันกาย
ตำแหข่อยก็ว่า
โลอยู่ดอกหรือบ่ฮอดดอก มันเบิ่งขึ้นมาเบิ่งเทิงคือน้อยแท้
โอ้ย
บ่ฮอดเลิกจ้ะ
ฮอดอยู่ดอก ฮอดอยู่ดอก
กำแตก กำแตก 2 นิ้ว
โอ้ย
ล่วงห้องไปดิ ฮอดโล
นี่ครับ
ถ้ามันถึง
น่าจะฮอดโล หรือบ่ฮอด
เบิ่งกูกำบ่กันน่ะ มือกูน่ะบ่พลาดจักเม็ด
<laughs>
โอ้ย
มือ บ่อยากฮอด
บ่ฮอด 2 นิ้วเว้ย
บ่ฮอดสอง บ่อยากฮอด
ฮอด
สูสี
มันตัวยาวฮอดโลอยู่
บืน
กำแตกโป้หนึ่ง
บืน
บ่บืนแหละ
อ้วนคือปลาโนดที่บ่ตาต๋อง
ปลาโนด ชื่อนำบักต๋องมันน่ะ
ปลาโนดอ้วนกว่านี้
คือบ่มันต๋อง
บ่มันบ่
บ่มันจักเม็ด บ่มีหอนมันหอนแนวอยู่ ปลารุ่นเดียวกันนี่แหละ โลปลายๆ น้อยหนึ่ง
แต่ว่าปลาโนดหัวมันสิแหลมเด้ เพราะว่ามันอ้วน โตมันใหญ่ อ้าว
แต่เก่าปลาข่อใหญ่มันก็มันจวดๆ ใส่เฮาบ่มันจังไง
ปลาโนดเป็นจังได๋ติ
แต่เก่ามันคือมันปลา ยามปลามันเมือง รุ่นนี้แหละที่อันจวดของเฮาคือนี่
ข่อยก็ว่าพุ้นแหละ ข่อยแนมเห็นขาวมากแล้วเนาะ
มันสิมาค้านขึ้นนี่เลย ท่วมไปนี่ มันหื้อนี่บ่วิด
อ้าว ถุงเขียวได้ใส่แล้วบัดนี้
ดินไปแก่นแค่เล่นอยู่
มันดินแก่น
บ่ลง
นี่กินแหมันแล้ว ไฟว่ามันขอนไม้มันสั่น
คือนอนพลิกตะแคงแท้ เป็นตาลอดแท้ คือบ่ได้มักโดนเท่าใด
ปลาจนเหงา
จนบ่อยากแห้งติ
เออ จนบ่แห้ง ปลาจะเอาได้
เจอพี่ดอกบ่ใหญ่ก็ได้ ตามมันขึ้นของเพิ่น
รุ่นเดียวกันนะปลาตอง
ของบักซานกับสิพี่ล่ะ
เนี่ยมึงไฟปัดสัตว์ขอนไม้
บ่าย 3 โมงกว่าแล้วครับ เดี๋ยวอีกจักหน่อยก็สิฮื้อดางกลับบ้านนะครับ สองของนี้ได้ปลาข่อใหญ่ สองของนี้ได้ปลาข่อใหญ่ โอ้ คนนี้ได้อีกตัว อีกตัว สองของ อันนี้ก็ได้ตัวหนึ่งครับ อ้าว หมอนี่ได้หลายเว้ย ไปดิ อันนี้ครับ ปลาข่อใหญ่ เออ ไปลอยได้ปลาสูตรอยู่ไสวะ ไปลอยได้ปลาสูตรอยู่ไส อ้าว ไปลอยได้ปลาสูตรอยู่ไส
อยู่ไสก็จะไปส่อเพิ่น
ประกาศตัว พี่ก็เว้าเขาประกาศ โอ้ ของนี่เพิ่นก็ว่าปลาข่อใหญ่ ข่อใหญ่ โอ้
ครับ ขีดนี่แหละ บ่ได้ปลาตายดอก
<laughs> ใครอยู่อันนี้ก็ได้ ปลายังบ่อยากมีครับ น้ำยังบ่อยากแห้งลงมาหลาย
แต่ว่าเขาบ่ได้ปลาตาย
เออ ใครอยู่ ใครอยู่ของเพิ่นเว้าเป็นตาซังคือหยังนี่บ่ได้ปลาตาย ของเฮาก็ได้ปลาเป็นอยู่ มันหักตาย เออ อีหล่องบ่มันสิออกไปวัน เอากู้ดางเมือบัดนี้ครับ ตัวใหญ่กว่าหมู่อยู่หักตาย
เออ ถืกแหพอดี
มาถึงเฮือนเรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวสิ นี่ครับ ปลาตัวที่ได้ครับ มันตายเนาะครับ เพราะว่าแนวใส่กระชังของผมมันน้อยเนาะครับ มันคดนะครับ เดี๋ยวจะได้เฮ็ดใหม่ครับเนี่ย เท่าไหร่อะ 1 กิโล 1 กิโล 1 ขีดนะครับ ปลายไปจักหน้อยครับ ก็ถือว่าโอเคนะครับ สำหรับปลาเดี๋ยวนี้นะครับ มันบ่ค่อยมีตัวใหญ่นะครับ โอ้ย บ่น่าตายเลยนะครับ โอเคครับผม ก็ถือว่าได้กินนะครับ นี่ อันตัวนี้บ่แม่นนะครับเด้อ <laughs> อันตัวนั้นได้มาปรากฏตัวหนึ่ง กับ อันนี้ที่ขังไว้แล้วนะครับ นี่ครับ ผลงานเฮามื้อนี้นะครับ ถือว่าพอได้นะครับ มันบ่มีตัวใหญ่ ปลาน้ำมันยังหลายนะครับ เพราะว่าเขาเจ้ายังบ่ทันได้เกี่ยวข้าวออก สำหรับคลิปนี้ก็คือสิขอจบแค่นี้ครับผม ขอบคุณเด้อครับสำหรับการรับชม จั่งใดก็อย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ได้เด้อครับผม ตาต๋องครับ สวัสดีครับ